สนับสนุนโดย Toyota 50 ปี กางเกงผ้าอ้อม Baby Love Play Pants กานิเย่ไลท์ครีม
ฟังเสียงแคนแสนเปลี่ยวอยู่เดียวโดดอกคนโสดชาวนาเขาว่าเถื่อน อยากร้องไห้ฝนไม่ตกอกระทม อยากฝากคราบน้ำตาเอาไว้ หมดพลังใจหดเหี่ยวเปลี่ยวคืนคมกินจิ้งหรีดแทนปลาอกข้าตรม ดื่มน้ำผมปนทรายไม่วายเว้น ตั้งน้ำไม้เที่ยวไปหา ใหม่ยังจำได้ครั้งเก่าเราอยากเห็น หลับตานึกครั้งใดให้ลำเค็น ถิ่นไหนเป็นเหมือนที่อีสาน กู
ค่ำค่ำแลงลงแดดอัสดงข้ามฝั่งน้องอาน เรือน้อยลอยลำพายผ่านเลียบริมน้องหานสกลนคร หมู่นกแสงแซวส่งเสียงเจยเจ้าจะกลับรังนอน เอ็นนั่งเอาหลังพิงคอนใจวีใจวอนตอนไกลสิคำ ค่ำค่ำยามใด อดบ่ไหวแนมไปมองเก่า โอ้น้อน้ำตาผู้สาวพังยาวๆงึดใจของคน หนุ่มน้องหานหลอกสาวน้องหานสร้างโหดเหลือล้น ปล่อยสาวทิมไว้คนตนหนุ่มสกลบ่รู้ทนน้อง
สายน้ำโขงแม่ไหลล่อง สายันตะวันสาดส่องมองสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา หน่วยนปค ล่องเรือเรียบฝั่งคงคา ตระเวนน่านน้ำตามท่าโอละนาแสนเปลี่ยวใจเหลือ สาวคนงามอยู่ตามท่า น้องนางมารดต้นยาทำสวนผักปลูกพริกมะเขือ เมื่อเจอสามวัยหัวใจแทบหลุดจากเรือ หากสาวเจ้านั้นจุนเจือลูกทัพเรือหากได้ บ่นา ดอกประดู่ บานแล้วตามแนวฝั่งโขง ขอเพียงนิ่มน้องอนงลูกแม่คงอย่าคิดชัง นปภ ตชดที่เขาไกลห่างนปข มาขอเคียงข้าง รับรักสักครั้ง คนดี
ขอต้อนรับแขกรับเชิญครับผมศิลปินจากอัลบั้มตามฮอยอีสานครับสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ ต้องบอกว่าเป็นการรวมตัวกันนะครับของศิลปินที่ดังอันดับต้นๆของบ้านเราวันนี้มารวมตัวกันที่ Star Stage ขออนุญาตทักทายทีละท่านนะครับผมวัยรุ่นสุดก่อนเลยครับผมคุณสิริพรอำไพพงศ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณต่ายอรทัยครับ
สวัสดีค่ะ
คุณไหมไทยใจตะวันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะคุณไผ่พงศธรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คุณมนแคนแก่นคูณค่ะ
สวัสดีครับ
และคุณข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ
สวัสดีค่ะ
และช่วงนี้สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็ก Baby Love Play Pan Toyota 50 ปีและกานิเยไลครีมค่ะ สำหรับโชว์ที่เพิ่งจบไปนะคะก็เป็น3เพลงจากอัลบั้มตามฮอยอีสานทำไมถึงต้องชื่อตามฮอยอีสานคะ
ในเพลงชุดนี้กลอนลำชุดนี้ต้องว่ามีคุณค่ามากๆเลย
ครับผม
ค่ะ
เป็นเพลงดังกลอนลำที่ดังสมัยที่พวกเรายังเป็นเด็กอยู่เลยอันนี้เกิดยังไม่รู้นะ
ครับด้วยคอนเซปต์ของอัลบั้มเขาบอกว่าเป็นแบบนี้ครับว่าตามเพลงที่ใช่มาขับร้องเพลงใหม่โดยศิลปินในดวงใจที่คุณชอบเห็นบอกว่าแบ่งกันเป็นยุคยุคด้วยหรือแบ่งยุคกันยังไง
ก็ถ้ายุคแรกก็จะเป็นพี่นางกับพี่
ครับคือ
ค่ะ
ไหมไทย
ลักษณะการแบ่งฝั่งการนั่งก็คือว่า
ไปจับ
เส้นผ่ากลางอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเนื้องวด เอางี้ดีกว่าค่ะคือ สิริพรแล้วก็คุณไหมไทย
ค่ะแล้ว
แต่คุณไหมไทยก็ยังรุ่นน้องๆอยู่
มันคือยุคไหนคะ
ยังพอ วิ่งไล่กันได้
ครับผมสำหรับ ศิลปินนะครับมา ตามรอยอีสาน ที่เก่าสุด
ทำไมมองมาทางนี้ด้วย
อยากจะถามพี่นะ ในอะไร ในอัลบั้มชุดนี้ที่เก่าสุดเพลงอะไรบ้าง
ก็มีอะไรที่ น้องเขาร้อง
อ๋อ อีสานบ้านเฮา
แม่นค่ะ
ครับผู้เฒ่าคุยกันครับ
เก่าสุด
ไม่แล้วพอผู้เฒ่าคุยกันพูดว่าก็ตัวเองร้องเพลงเก่าสุดนะแต่ไปถามคนอื่นด้วยนะว่าเพลงในอัลบั้มนี้ไหนเก่าสุด แล้วก็ถัดมาหน่อยก็จะเป็น
พี่มนแคนกับต่ายก็จะเป็นคนกลาง
รุ่นหลังลงมาหน่อยครับยังทันบ้างไม่ทันบ้าง
บ้างไม่ทันบ้าง
เพลงก็ยังเหลือ ยังกระแสยังได้ฟัง
ครับ
นะครับ แล้วก็มารุ่นใหม่
ครับผมคือรุ่นลูกครับ ได้ยินบ้างเป็นบางเพลงคำว่าตามฮอยก็คือ อาจจะไม่เหมือนทั้งหมดแต่ว่าให้คล้ายคลึงมากที่สุดเพื่อที่จะ รักษา เพลงที่บอกว่าเป็นเพลงเก่าๆที่มีชื่อเสียงให้ผู้คนรุ่นหลังได้ฟังกัน
เห็นบอกว่านอกจากร้องจะยากแล้วถ่าย MV ก็ยากด้วยใช่ไหมคะ ยังไง
เป็นทหาร ไม่สมใจเลยแต่งชุดทหาร
สมใจครับ
ใส่เครื่องแบบทหาร
ครับคือในความใฝ่ฝันจริงๆแล้วผมอยากเป็นทหาร ไปปุ๊บก็ ใส่ชุดมันก็จะมีเขาบอกว่าพี่ถามว่าพี่ต้องใส่หมดไหมบอกใส่หมด ครบเซตเลยครับมีเสื้อเกราะ มีปืนมีกล้องมีหมวกทุกอย่างใส่เพราะใส่ครบหมดผมก็เลยบอกว่าพี่ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าไปรบจริงๆนะครับผมก็จะให้ปืนเขา นะครับให้เขายิงผมเลย มันหนักมากพี่ใช่ครับผมว่าร่วมๆน่าจะ10 กว่ากิโลเลยครับ คนที่เป็นทหารเนี่ยเสียสละ
ครับ
ร่างกายจิตใจมันต้องทุ่มเททั้งหมดด้วย
ครับผม
ค่ะคุณข้าวทิพย์ล่ะคะเด็กสุดเนาะ
ทันไหม
ทันไหม
ก็เพิ่งได้ยินตอนที่ พี่ๆในค่าย
อันนี้รุ่นเดียวกัน
คือไม่ได้ยินได้ร้องตอนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะได้ยินตอนที่ได้รับมอบหมายให้ร้องเพลงสาวนักเรียนตำตอค่ะ
ค่ะคุณต่ายล่ะคะ
ก็ที่ถ่ายทอดไปเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นเพลงร้องไห้ใกล้หนองหานนะคะต่ายเองก็ได้ฟังแล้วก็ทันนะคะเพลงนี้ ค่ะทันค่ะ
ทันหลายเพลงอยู่หลายเพลง
ค่ะก็เป็น ทำนองเพลงลูกทุ่งแล้วก็เป็นลูกทุ่งหมอลำ
เรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มคุณภาพจริงๆที่ห้ามพลาดเลยนะคะเพราะฉะนั้นท้ายช่วงนี้ค่ะขออีกหนึ่งโชว์ปิดท้าย
โชว์นี้พลาดไม่ได้ครับเพราะว่ารวม3ศิลปินดังๆทั้งนั้นเลยนะครับเชิญครับ
แดนแผ่นดิน อีสานอยู่ยังยืนนานแต่การก่อนมา แม่ของกอดแคว้นไทยเฮา ทุกคอยทุกเจ้า ลุงป้านาอา พริกเหือนเหนือละอันว่าเกลือเหือนใต้พึ่งพาอาศัยละข้าวน้ำสามปลาข้าวน้ำละข้าวน้ำสามปลา
เสียงซออดอ่อนเด้อสาวเสียงแค้นผู้บ่าวเล่นตรอยเล่นตะละละละ บ้านนาสุขใจแท้แท้เสียงซอนั้นละแน่กล่อมแดนอีสาน เดือนหกเดือนเจ็ดผ่านไปชาวนาชาวไร่คลาไทยทั่วกัน สาวหนุ่มบ้านนาอีสานต้องทนทานทำไรไทยนา ต้องทนทานทำไรไทย นา
โอ้ยนอ ละทาน ผู้ฟังเอ้ย บัดนี้นางสิจะเป็นขอสาวนักเรียนดอกตำตอจนได้กลมก็สอ ละนา เจ้าเอ๋ย โอ้นอการเรียนนางเลยพาดพลัง เสียท่าย้อนตำตอสาวนักเรียนได้ตกมอย้อนว่าตอดอกตำตองได้ไปเรียนอยู่ในห้อง คนเดียวจนเขาซาแม่ได้ฝ่ายน้ำตาลูกสาวเรียนเก่งล้นพ้นได้ผัดแม่นล้านเดนอ เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย